อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะฮะ ตอนนี้ โอ้ยรถติดมากเลยฮะ ให้ดู สองข้างทางครับ ตอนนี้เป็นไรครับ เป็นที่จอดรถไปแล้วฮะ ของแบบ คือถนนราชดำเนินเนี่ยตอนนี้นี่เปิดให้วิ่งได้แค่เลนเดียวฮะ คือ เขามาทำอะไรเรากันเราก็ไม่รู้ อยากจะขับไล่รัฐบาล ต้องการอะไร เราไม่รู้ แต่ว่า มัน มันเดือดร้อนชาวบ้านเขาอะเข้าใจปะคือแบบ เออ คนอื่นเขาก็ทำมาหากินเหมือนกัน คือแบบจะมาเสียเวลาอะไรกับ การทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เชื่อแต่คนอื่นแบบ โอ้ น่าเบื่อแล้วอย่างเงี้ย ประเทศชาติก็ ชิบหายหมดอะ ถ้าทำกันอย่างเงี้ย ใส่เสื้อคำว่าไพ่ เออ ไพ่จริง ดูดิ ไพ่ รถติดชิบหาย น่าเบื่อเนี่ย เป็นกีฬาสีเลย
จอดแม่ง สุดๆอ่ะฮะ
เราแบบ คนไทยเรา อยู่กันแบบ สันติ แบบเนี้ยมันไม่ใช่ ท้วงให้พ่องกลับมา น่าเบื่อชิบหายเลยพูดแดมเดียวเลยมันน่าเบื่อ ไม่ชอบเลย แล้วก็มีแต่พวก นางงงนั้น หน้าฉลาดไม่ค่อยจะมีกับเขาหรอก ต้องเข้าใจว่าคนไทยส่วนใหญ่ รากหญ้ามันเยอะ ช่วงนี้เขาคงไม่ได้ทำนากัน เข้าหน้าแล้งละ ต้องหาเงิน แทนที่จะไปทำนงทำนาทำงาน เข้ากรุงเทพดีกว่า มานั่งประชุมดีกว่า วันหนึ่ง ได้สามสี่ร้อยครับ พอกินข้าวได้ พออยู่ได้ แต่สิ่งที่เราแบบไม่เข้าใจ เขา ทำเพื่อใครทำอะไร มันน่าเบื่อ รถแม่งก็จะชนกันตายห่าอยู่แล้วเนี่ย อะไร เออ เออ ดูดูลุงเสื้อแดง การข้ามถนนแบบมีสไตล์ อ่าอ่าอ่า โอเค กลับบ้านดีกว่าเบื่อวันนี้หมดอารมณ์ เซ็งหลายอย่าง เว้ย ปอร์เช่ปอร์เช่ สีเหลืองด้วย
เดี๋ยวโดนเสือเสื้อแดงทุบนะ โอเค